สวัสดีครับช่อง Mytongrit นะครับ วันนี้เรามาดูแตงโมที่เราปลูกไว้ในกระถางนะครับ ตอนนี้ก็ออกลูกที่สองแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับลูกที่สองครับลูกแรกเราเด็ดทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่เอาลูกแรกนะครับเราจะเอาลูกที่สองครับ นี่ครับอันนี้ลูกที่สองนะครับ เนี่ย นี่ก็ลูกที่สองเหมือนกันครับ นี่ ลูกที่สองเหมือนกันครับ เราเลี้ยงไว้สี่แขนงนะครับสองต้นครับต้นละสองแขนงนะครับ เออ ตอนนี้เราจะมาทำการช่วยเขาผสมเกสรให้นะครับเกสรตัวผู้จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับเขาจะไม่มีกระเปาะข้างล่างนะครับเห็นไหมฮะ ตัวเมีย จะมี จะมีกระเปาะข้างล่างนะครับอันนี้เขาเรียกดอกตัวเมียนะครับอันนี้ดอกตัวผู้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการช่วยผสมเกสรให้เขานะครับ โดยการเด็ดดอกตัวผู้นะครับ นี่ครับอันนี้คือดอกตัวผู้นะครับนี่ เออ เราก็จะเด็ดออกมาเลย นะครับตัวผู้เราก็เอากลีบดอกออกก่อนครับ นี่เอากลีบออกดอกนี่มันมีมดด้วยนะครับมดตัวนี้ครับจะช่วยผสมเกสรให้เราแต่ว่าเราทำอย่างนี้ดีกว่าครับ จะชัวร์แน่นอนกว่าครับ นี่ครับ เราก็ทำการแต้มเลยครับ นี่ครับ อันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับอันนี้ดอกมันพอดีผมมาสายนิดนึงมันหุบไปแล้วครับนี่เราก็เปิดเปิดนิดนึงแล้วก็ แต้มเลยครับนี่ครับ นี่ครับแต้มแต้มเราไปอย่างนี้ครับ แต้มแต้มไปอย่างนี้ครับนี่ครับ อ่า ใช้ได้ครับ นี่นะครับนี่เกสรตัวผู้ครับ แล้วก็แต้มไปที่นี่ครับนี่ดอกตัวเมียนะครับมีกระเปาะนะครับแล้วก็แต้มไปที่ตรงนี้เลยครับไปจุ้มจิ้มจิ้มจิ้มอย่างครับ ให้เกสรตัวผู้เนี่ยครับติดกับเกสรตัวเมียครับ นะครับ จะได้ครับอย่างนี้ นี่ก็อีกดอกช่อหนึ่งครับ แล้วก็จิ้มเลยครับ เรียบร้อยครับ อ่าเพื่อความชัวร์เอาอีกดอกหนึ่งครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับแล้ว เราก็จิ้มเลยครับ นี่ครับ ดอกตัวผู้จะไม่มีกระเปาะนะครับ ส่วนดอกตัวเมียเขาจะมีกระเปาะที่ข้างล่างตรงนี้ครับนี่ครับ หลังจากนี้หลังจากเราผสมแล้วนะครับ เราก็จะรอดูอีกสัก วันสองวันนะครับ ถ้ากระเปาะตัวเนี้ยเขาใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าเราผสมติดแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ติดไม่เป็นไรครับ เราก็รอลูกที่สามต่อไปครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อง Mytongrit นะครับนี่ครับ ถ้าเราไม่ผสมเขาก็จะมี นี่ครับ มีแมลงมาช่วยผสมนะครับนี่ธรรมชาตินะครับ แมลงมาช่วยผสมให้ธรรมชาติเลย ครับ แมลงนี่ก็จะไปตอมที่ดอกตัวผู้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาตอมที่ดอกตัวเมีย ผสมไปผสมมาครับ ก็ติดครับ โดยธรรมชาตินะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ